เมื่อผู้ชายสูงอายุมากขึ้นเนี่ยตัวต่อมลูกหมากเนี่ยจะโตขึ้นที่จริงแล้วสิ่งที่ป้องกันมันได้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีถ้าหยุดแก่ได้อาจจะหยุดได้แต่ถ้าหยุดแก่ไม่ได้ก็อาจจะต้องรักษามันนะครับ
ครับผม ครับผม ผมนั่งอยู่กับนายแพทย์วิชยะปริพัฒนานนท์ศัลยแพทย์ผู้ชำนาญการโรคระบบทางเดินปัสสาวะศูนย์ระบบทางเดินปัสสาวะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
อยากรู้ว่าต่อมลูกหมากโตคืออะไรภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันเป็นแบบไหนล่ะครับคุณหมอครับ
ต่อมลูกหมากเนี่ยอยู่ในตัวเรานะครับบางคนเข้าใจว่าต่อมลูกหมากอยู่ข้างนอกอันนั้นลูกอัณฑะไม่ใช่อยู่หลังกระดูกหัวหน่าวนะครับเป็นต่อมรูปร่างขนาดมาตรฐานเนี่ยเล็กกว่ากำปั้นหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็มีรูตรงกลางเป็นรูท่อปัสสาวะเพื่อให้ปัสสาวะออกไปต่อมลูกหมากเนี่ยทำหน้าที่ผลิตน้ำเลี้ยงอสุจิทีนี้เนี่ยต่อมลูกหมากโตเนี่ยเป็นภาวะหนึ่งที่เมื่อผู้ชายสูงอายุมากขึ้นเนี่ยตัวต่อมลูกหมากเนี่ยจะโตขึ้นแล้วก็ประกอบกับการทำงานประสานของกระเพาะปัสสาวะที่บางทีอาจจะแย่ลงความยืดหยุ่นน้อยลงก็ทำให้มีความผิดปกติของการปัสสาวะออกมาได้เขาอาจจะมีฉี่กลางคืนบ่อยขึ้น
ครับ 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 ครับ
อาจจะว่าปัสสาวะเบาลงแล้วก็อาจจะเล็งฉี่นาน
ครับ ทางโรงพยาบาลของเราเองเนี่ยมีขั้นตอนวิธีการวินิจฉัยยังไงบ้างครับ
แค่การซักประวัติพูดคุยเนี่ยก็จะสามารถได้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคพอสมควรแหละการวินิจฉัยเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีการทำอัลตราซาวด์เพื่อดูขนาดของต่อมลูกหมากแล้วก็อาจจะมีการตรวจเลือดดูค่าต่อมลูกหมากหรือค่าที่เรียกว่า PSA นะครับ
ครับ
ซึ่งค่านี้ก็จะดูเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากร่วมด้วย
แล้วในส่วนของวิธีการรักษาล่ะครับเป็นยังไงครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยต่อมลูกหมากโตถ้าไม่มีอาการแนะนำว่าไม่ต้องรักษานะครับเนื่องจากมันเป็นสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปแต่ถ้าเริ่มมีอาการมากขึ้นยาตัวแรกที่หมอมักจะให้กันเนี่ยจะเป็นยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อบริเวณต่อมลูกหมากการให้ยาเหล่านี้ไปเนี่ยมันจะไปคลายตัวต่อมลูกหมากทำให้ฉี่คล่องง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะมียาขนาดที่2เป็นยาช่วยลดขนาดต่อมลูกหมากนะครับแต่ยากลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะนำมาสู่อาจจะมีเรื่องของผลข้างเคียงที่ทำให้อารมณ์ทางเพศลดลงได้ถ้าอาการของต่อมลูกหมากไม่ดีขึ้นหลังจากการกินยาเราก็สามารถทำการผ่าตัดได้นะครับการผ่าตัดเนี่ยถ้าเป็นแค่ต่อมลูกหมากโตเฉยๆเนี่ยเราจะทำด้วยวิธีการส่องกล้องเข้าไปทำไม่มีแผลครับวิธีทำเนี่ยก็มีหลายแบบครับมีทั้งใช้หัวไฟฟ้าใช้เลเซอร์ยิงหรือสมัยนี้ก็จะมีการใช้ไอน้ำที่ทำให้ขนาดต่อมลูกหมากเล็กลงก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ส่วนตอนนี้นะครับผมว่าถึงเวลาที่เราจะต้องไปดูกันแล้วครับว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีความรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับภาวะต่อมลูกหมากโตครับ
รู้จัก
เคยได้ยินครับ
เป็นปัญหากับชีวิตมากๆเลยอะ
อาจจะมีการระมัดระวังในส่วนนั้นมากขึ้นนะครับ
ไปพบแพทย์เงี้ยครับ
ก็คงต้องผ่าตัดอะครับ
เนี่ยโรงพยาบาลวิมุตนี่แหละ ใกล้ๆบ้าน
คนที่ดูอยู่ไม่อยากเป็นเลยเขาควรทำอย่างไรหรือคนที่เป็นตอนนี้มีภาวะต่อมลูกหมากโตสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ตัวต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันสัมพันธ์กับความสูงอายุเป็นหลักที่จริงแล้วสิ่งที่ป้องกันมันได้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีถ้าหยุดแก่ได้อาจจะหยุดได้แต่ถ้าหยุดแก่ไม่ได้ก็อาจจะต้องรักษามันนะครับ
ครับผม ครับผม
แนะนำว่าเป็นการสังเกตอาการของตนเองมากกว่าก็สามารถเข้ามาพบแพทย์ได้ครับอาจจะไม่จำเป็นต้องกินยาทันทีมาพูดคุยกันดูก่อนแพทย์จะประเมินให้อีกทีว่าจำเป็นต้องกินยาหรือจำเป็นต้องรักษาหรือไม่
ครับ สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
เข้ามาปรึกษาที่ผู้ป่วยนอกศูนย์ทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาลวิมุตได้นะครับแล้วเราก็มีช่องทางออนไลน์ไว้สำหรับผู้ป่วยที่ต้องการปรึกษาแพทย์ก่อนแล้วก็หากพบความผิดปกติอะไรก็ค่อยนัดเข้ามาพบแพทย์ทีหลังก็สามารถทำได้ครับ
อย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับว่าตราบใดที่เราไม่สามารถหยุดความแก่ได้เพราะฉะนั้นถ้าถึงวัยแล้วควรมาเช็คกับคุณหมอนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Mesuk Channel ด้วยนะครับ